ฝนตกใส่เมื่อคืนดอกงามครับ ฝนรินใส่เนาะ
จ้ะ
โอ้ สวยๆเลยครับ เข้ามาบัดนี้ พ้อเป็นเห็ดปวกเนาะ
จ้ะ
สมัยเก่าอยู่แล้วครับมื้อนี้ มื้อที่สามครับมื้อนี้ ดอกยังสวยอยู่เนาะ ข้างในแม่นบ่ โอ้ แม่น
นี่แค่นี้เนาะ
เออ พี่บัดนี้ อุ้ย ดอกยางสวยเลย ครับ เก็บเลยนะ อู้ เนาะ ได้รุ่นนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านอีกคือเก่าแล้วครับผม ทักทายกันยามมื้อเช้าอีกคือเก่าครับ กับบรรยากาศมีหมอกแหน่จักหน่อยครับผม พบกันแต่เช้านะครับผม พ้อกันในวันที่เท่าไหร่เฮามื้อนี้แบบ
จ้า มื้อนี้วันที่ 9 ตุลา 2567 จ้า
ครับผม ก็พาเดินป่าหาเห็ดอีกคือเก่าแล้วเนาะ
จ้า
ครับ พิกัดเก่าแล้วครับ ป่าบ้านหนองเม็ก ป่าลางครับผม สองมื้อหนึ่งหันได้เป็นเห็ดปวกครับผม มื้อนี้ก็ลองมาตามเบิ่งครับผม ว่าสิพ้ออยู่บ่เห็ดปวกครับมื้อนี้ครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนำแหน่ครับผม เพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปใหม่นำครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮาสองคนนำครับผม เอาไปลุ้นนำกันเลยครับผม เอา เข้ามาดอกแรกมันของเฮาเนาะมื้อนี้
จ้ะ
โอ้ยครับ เห็ดกอ ฝนตกใส่เมื่อคืน ดอกงามครับ ฝนรินใส่เนาะ
จ้ะ
โอ้ สวยๆเลยครับ เอา เห็ดปวกข้างหน้านี้
จ้ะ
อุ้ยเนาะ แต่ละดอก
แม่น
ตามเห็ดกอก่อนครับ อุ้ย ดอกนี้นะ อู้ ขา อู้ แต่แกงหวานขนาดนี้ อ่ะ ถอยหลังมาอีก นะ อู้ยเนาะ แต่ละไซส์สวยๆเลย
จ้ะ
อู้
ขาเพิ่น
ขาเพิ่น งามๆเลยครับ เนาะ สามดอกแล้วครับผม เข้ามาบัดนี้ พ้อเป็นเห็ดปวกเนาะ
จ้า
สมัยเก่าอยู่แล้วครับมื้อนี้ มื้อที่สามครับมื้อนี้ ดอกยังสวยอยู่เนาะ ข้างในแม่นบ่ โอ้ แม่นครับ มื้อที่สามนะครับ เก็บเห็ดปวก แต่ว่ามื้อนี้สิได้น้อยได้หลายปานใดบ่ฮู้เนาะ
จ้ะ
กำลุ้นไปกันอีกคือเก่าแล้วครับ ดอกยังสวยเนาะ
จ้ะ งามเลย
เอ้า ลุ้นเบิ่งสิได้น้อยได้หลายปานใดมื้อนี้ ถอดเลย ออกมา เอาไปแนวถัดกันมาเรื่อยเนาะ นี่เนาะดอก โอ้ย ขา ขางามขนาดครับผม เอาเบิ่งเด้อ อยู่ใต้ใบตองก็มีเนาะ แนมบ่ค่อยเห็น โอ้ นี่ก็สอง ถอดเลยก็ได้ ค่อยดึงขึ้น ดอกบานนี้ดึงเลย
ถอดเลยบ่ได้
เนาะ
นี่แค่นี้เนาะ
ดอกอยากขาเตี้ยเนาะ ก็มองกะสมบูรณ์กะขายาวเนาะ
จ้ะ หน้าหวานบ่เห็นเพิ่น เนี่ย ขา
ขายาวเลย จูมทางบ้านครับ อยู่นี่ ต่อเลย จูมเพิ่น
ดอกไม้ก็ยังมีอยู่เนาะ
มีหลายรุ่นอยู่ ดอกบานเนี่ยเนาะ
จ้ะ
บานยังงามอยู่ครับ โอ้ บานใหญ่เลย ยังมีให้ได้เก็บอยู่เนาะ ไม้เก่ากะ นี่นะครับ อีกสอง ถอดเลย ครับ ถอด กระดูกนี้ถอดได้แล้ว แต่ดอกก็คือเนาะ
จ้ะ
แต่ยังงามอยู่ครับ พวกข้างใน สามเลย ใส่บานเนี่ยเนาะ
จ้ะ
ขายาวคือเก่าครับ เนี่ยเอานะ เห็ดก่อบัดนี้ เอาไปสวยเลยแหละ ใส่แกงหวานเลย มา มันมีที่ใส่สวยเนาะ
จ้ะ
เห็ดก่อครับผม อุ๊ย ข้างในยังสวยอยู่ เห็ดปวกอีกครับ ถอดเลยนะ ถอดไงได้
ได้
บ่ ขายาวได้นี่ ปู ขายาวเลย เดี๋ยว อีกจุ่มเพิ่น ขายาวนี่
เอ้ย ขาเพิ่น
เดี๋ยวบ่เบิดได้ค่ะ อีก สองที
ไม่เป็น จ้ะ
ไม่ต้องหนาเนาะ ขายาว ขายาวนี่ อุ้ย ขายาวสวยเลยครับผม ขายาว ขายาว เกี่ยวไว้บุญ อุ้ย ยังบ่หยุดพี่ เอ้า ทั้งจูมทั้งบานเนาะ
จ้ะ
เอ๊ะ สวย โอ้ ข้างหน้าเนี่ย พี่ โอ้ย โอ้ย นี่ ขา เอาไปก่อนเลย ข้างหน้า เออ เม็ดเหยียบ เหยียบ ดอกสวยเลย นี่ดอกน้อยเนี่ยว่าไหนดอกใหญ่นี่
ตัวหมูเนี่ย
เห็ดเผิ้งเขาเผิ้งไข่ครับ จะได้จะออกดอกเดียวเนาะ
จ้ะ
ไม่หมู่เลย เอ้า ดอกบ่ใหญ่ปานใดดอก เอาเลย ดอกใหญ่มันเอาไปก่อนแล้วนี่ ดอกกลางคืนเนี่ยเนาะ
จ้ะ
ออกอยู่ริมทางเนาะ
จ้ะ
ยังหลงเหลืออยู่ครับผม ใสสวยเลย เนี่ยไปเห็นดอกเจนเถื่อนอยู่ครับผม ดอกนี้ ดอกเดียวปนกระบีมครับผม พูด ดอกงามเลยครับ ใสสวยเลย ใสสวยอยู่ ขึ้นสีละ ตรงนี้ พอดีงาม
จ้ะ
ยังเหลืออยู่เนาะ อยู่ข้างทาง รถข่อยดับเครื่องเลย ดอกสวยตัว โอ้ยเนาะ ใสสวยเลย พอดีแกงเนาะ ดูดิ แกงหวานเลยกัน บรรยากาศแดดดีครับมัน เมื่อคืนฝนตก พออยู่บ่ โอ้ยเนาะ ดอกงาม ยังนี่เสียงฮ้องมัน โอ้ ย่างไกลมาแห่งบ่เห็นได้ครับนี่
พุ่นน่ะ
โอ้ย เดี๋ยว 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 ให้แอคชั่นมันคือดอกใหญ่เลย
นะ
เอา เก็บเลย โอ้ยเนาะ ถืกแสงแห่งสีสวยครับ
จ้ะ
ใส่หน่อยใส่ใหญ่เนาะ
จ้ะ
มา มาเบิ่งพี่บัดนี้ อุ้ย ดอกอย่างสวยเลย เก็บเลยนะ อุ้ยเนาะ ได้รุ่นนี้ดิ ใส่ขึ้นตาครับ รุ่น โอ้
ขาเพิ่น
แกงหวานเลยครับผม
น่าจะ
ได้การแล้วครับ มีแต่ดอกสวยๆครับ
จ้ะ
กอใหม่ เอา จงโกะ จงโกะอยู่พี่บัด โอ้ยเนาะ แต่ละรุ่นแต่ละดอกครับผม เห็ดปวกก็ได้บ่หลาย มาพ้อเห็ดกอมันครับ ออกห่างๆอยู่แต่ว่า
จ้ะ
ดอกงามเนาะ นี่ก็ใส่สวยๆคือกัน อุ้ยเนาะ ขายาวเลยครับ โอ้ ย่างข้ามไปเนาะครับ โอ้ ดอกบางงามมันย่างไกลครับผม เกือบบ่เห็น ขาลงมายังเห็น โอ้
โอเค โอเค โอเค
เป็นไงนะ ยังได้บ่ ดึงออกมาเบิ่ง ทั้งของ ทั้งของ บานเนาะ แนวบ่เห็น โอ้ มื้อนี้ได้แต่ใส่สวยๆครับ เห็ดก่อ ฝนตกใส่เมื่อคืนนี่ ใส่สวยเลย โอ้ ขายาวเนาะ ครับผม มื้อนี้ก็เกือบ 3 โมงเช้าแล้วครับผม ได้เวลากลับแล้วครับผม หาตอนเช้าครับผม ก็มาเบิ่งผลงานครับ เอาตาใหญ่มากครับมื้อนี้ เห็ดก่อครับ เห็ดปวกก็ได้ เห็ดก่อดอกงามครับผม มีใสสวยครับ ใส่ตาใหญ่นะครับ บ่เต็มครับมื้อนี้ ก็ถือว่าหมานได้หลายอยู่ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านแหละครับผมที่เข้ามารับชมครับผม ถ้ามักคลิปก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ เพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆครับผม จากช่องเลาะอีสานครับผม สำหรับเฮาสองคนมื้อนี้ก็ไว้ลุ้นนำกันใหม่คลิปหน้าคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า